จัดเลยตัวไหน
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหก
จัดเลย
อันเนี้ยพี่ฟ้าชอบ เพราะพี่ฟ้าซื้อไปแล้ว จัดไปแล้ว
จัด
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกช่องเลย
สวัสดีพี่ฟ้านะคะท่านผู้ชม
ตัวจริงเสียงจริง ที่ให้แนวทางมา ถูกมาตลอดสองปีใช่ไหมครับ
จ้า ใช่
เจอตัวจริงแล้ววันนี้
ส่วนมากจะเป็นแบบไหนครับ ความฝันหรือว่ามีใครมาฝาก
ความฝันล้วนๆเลย ส่วนมากจะขวัญพ่อปู่ท่านมาให้มั่ง
ครับ
พระมั่ง
อืม
สัมภเวสีมั่งแบบปู่ย่าตายายอย่างนี้แล้วแต่
เอา ครับ
แล้วแต่เราจะฝันนะเนาะแต่ว่าฝันน่ะ คือว่าไม่ได้ฝันทุกวันนะ จะฝันเฉพาะวันพระ
เฉพาะวันพระเท่านั้น
ใช่ ถึงเลขถึงจะเข้า ฝันนะคนเราก็ฝันเยอะแยะ คือว่าจับใจความอะไรไม่ได้ไง
อ๋อถ้าถ้าความฝันนี่ทุกคนมีฝันหมดแล้วก็ฝันทุกบางค่นฝันทุกวัน
ใช เออฝันแบบตะเพละหา แก่นสารอะไรไม่ได้ไง
แต่สำหรับพี่ฟ้าถ้าเป็นวันพระจะแม่น
จับควันน่ะ จับได้เลย
อ๋อ
ไงก็เข้า
ฝันแล้วจับได้เลย
ค่ะ
ฝันแล้วให้โชค
ใช่
จับเป็นตัวเลยเลยพี่
ใช่ แกจะให้มาเป็นตัวเลขเลยนะ แกจะเขียนมาให้ ส่วนมากแกจะมาเขียนใส่มือให้
แต่ต้องเป็นวันพระ
ใช่ แต่ถ้าวันอื่นนะมาเขียนก็ไงก็ไม่เข้า
เราโชคดีมากวันนี้เรามาเจอ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วย
ใช่
วันมาฆบูชาเนาะพี่ฟ้า
ฝันด้วย
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของ YouTube ที่ได้มาเจอพี่ฟ้าในวันนี้
จ้า
นะคะ ก็เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกของ ของแต่ละช่องที่ได้มาเจอพี่ฟ้า แต่ว่าพี่ฟ้าก็ได้ออกหลาย ๆ ช่องมาแล้ว ก็
จ้า
สองปีใช่ไหมคะพี่ฟ้า
ใช่
ส่วนมากก็จะเป็นความฝันนะความฝันหมดเลยนะคะ
ความฝันล้วนๆเลย
โอเค
กับในช่วงเวลานี้ทางทีมงานวงกับยุงเนตรนามรุณรุ่ง พร้อมที่จะนำ
มีงาน
ส่วนมากจะเข้าของพี่ฟ้าส่วนมากจะเข้า
มีงานอยู่ข้างๆ
ตอน
สองตัว
เด้อพี่น้อง
นี้มีงานอยู่ข้าง
สามตัวครับพี่ฟ้า
ได้รับชม
เขากำลัง test เสียง
สามตัวแต่สองตัวเนี่ยไม่เคยหลุดนะ
หลังนะ ค่ะ
สองตัวไม่เคยหลุดเลย
สองตัวไม่เคยหลุด
ไม่เคยหลุดเข้าตลอด
อืมเข้าตลอด
ใช่
อืม
ทะเบียนรถพี่ฟ้ารถใหญ่น่ะสามศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
สามศูนย์น่ะ ถ้าใครไป FC พี่ฟ้าจะรู้นะ จะออกบ่อยมากสามศูนย์
ครับ
กับมอไซค์หนึ่งเก้าศูนย์
อืม
อันนี้ก็จะออกบ่อย งวดนี้ก็ฝันเกี่ยวกับรถมอไซค์
ครับผมงวดล่าสุด พี่ฟ้าให้ตัวไหนครับ
งวดที่จะออกเนี่ยนะ
งวดที่ที่แล้วเนี่ยงวดที่แล้วที่
งวดงวดที่ผ่านมาแล้วนะครับ
งวดที่แล้ว
ครับ
ครับ
พระท่านให้
ค่ะ
พระท่านให้ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
ใช
ห้าเก้า
สามตัว
่
โอ้เข้า
โต๊ด
โต๊ดได้โต๊ด
สามตัวเลย
ได้โต๊ดสามตัวโต๊ด
อืม
ถ้ากลับไปกลับมานี่
อืม
เข้าตรงเลยนะพี่เนาะ
สามตัวตรง
ใช่
อื ม
เข้าสามตัวต้นเลยเนาะ
เข้าสามตัวโต๊ดงวดก่อนเข้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอีก
ค่ะ
ใช่
แสดงว่าปีหนึ่งผิดอยู่ผิดอยู่กี่ครั้งครับ ปีหนึ่ง
ถ้าสองตัวแทบจะไม่ผิดเลยนะ
สองตัวไม่ผิดเลย
แทบจะไม่ผิดมีบ้างอ่ามีบ้าง
แทบจะไม่ผิดมีบ้าง อ๋อ
ค่ะ
มีหลุดบ้าง มีเข้าบ้าง
ครับ
แต่ว่า
อืม
ส่วนมากจะเข้ามากกว่าหลุด
ใช่
สองตัวนี้ให้จับตามองเลย คือ
ไงก็เข้าสองตัวนะ
ไงก็เข้านะครับ
ยังไงก็
อ่า
ยังไงก็เข้าสอง
เข้า
ครับ
ตัว
แต่สามตัวนะนานๆช้าๆปีหนึ่งบางทีมาสามหน ทีก็สี่หน
อืม
ครับอ่ะแล้ว
แล้ว
สาม
คืน
แต่
ตัว
คืนวันพระที่ผ่านมา เข้าฝันบอกยังไงครับ
ขวัญว่ามีพระพระธุดงค์
ครับ
พระธุดงค์ท่านมาบิณฑบาตเนาะ
ครับ
เออ แกผ่านเดินผ่านหน้าหอที่พี่ฟ้าอยู่อะนะ แล้วก็นิมนต์ท่านเข้ามา
อืม
บอกหลวงพ่อเข้ามาหน่อยเด้อ
อืม
ลูกจะใส่บาตรแล้วก็ว่างี้เนาะ
ครับ
แกก็เข้ามา พอแกเข้ามาปุ๊บแกเห็นมอไซค์พี่ฟ้านะ
ครับ
แกเคาะท้ายรถเลยนะ
ค่ะ
เออ
ขอท้ายขอทะเบียน
เคาะทะเบียนรถ
อ๋อ
แกบอกว่า โยมรถคันนี้นะให้โชคนะนี่แกว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ
แกก็ไปเคาะท้ายรถอะสามที
ขอสามที
อ่า พระนี่เขาจะตียังไงอะ
พระเป็นเก้า
เก้าเออ เหมือนกันเลย
พี่ฟ้าก็ตีเก้าเหรอคะ
ใช่ พี่ฟ้าก็ตีว่าเก้านะ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถพี่ฟ้าหนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์
ใช่
อืม
เออ มีสติแล้วเอา
เอา
อ้าวพอดีเขากำลัง
เอาเลย
มีงาน
test เครื่องเสียง
พอดี
มีงาน
อยู่เนาะ
กำลัง
นะคะต้องขอโทษขออภัยอาจจะมี
กำลังมีงานเนาะ
มีมีงานอยู่ใกล้
เสียงแทรกเข้ามานิดนึงนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องขอโทษขออภัย
อืม
FC นะคะ
เอ๊ะ เอะสัญญาณ
ก็ขอให้พี่ฟ้าพูดเสียงดังๆไปเลย
เพราะว่ามาเจอมาเจอพี่ฟ้าในงานนะคะ
อ่าเอาเสียงกบ
ไม่ได้ตั้งใจ
งานบวงสรวง
มาเจอในงานบวงสรวงเนาะ
ยกมือไหมพี่ยกมือก็
ใช
พอดีงาน
บ่เห็น
่
บวงสรวง
อ่ะ
เขาไม่ได้มอง
อ่ะขอขอ ขอให้พี่ฟ้าเล่าความฝันให้ฟังอีกรอบค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะเมื่อกี้เป็นเสียงรบกวนนะคะ
ความฝันที่ฝันเมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะคืนวันพระใหญ่
คืนวันพระ
ก็เลยปิด
วันมาฆบูชาด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะ
เอาใหม่เลยเนาะ
วันพระใหญ่
ค่ะ
เออพี่ฟ้า ขวัญ
ฝัน
ฝันว่าพระธุดงค์อะท่านมาบิณฑบาต
ค่ะ
เดินผ่านแบบหอที่พี่ฟ้าอยู่อะนะ
ค่ะ
เออ พี่ฟ้าก็นิมนต์ท่านเข้ามา
ค่ะ
ท่านก็เดินเข้ามา
ค่ะ
พอเดินเข้ามามาถึงรถ แกก็ชี้ เนี่ย ทะเบียนรถคันนี้เนี่ย
ค่ะ
ให้โชคนะนี่ มีโชคนะนี่ แกก็พูดอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เออ แล้วแกก็ไปเคาะตรงป้ายอ่ะสามที
ครับ
เออ
เป็นตัวไหนครับพี่ฟ้า
ทะเบียนรถพี่ฟ้าหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้า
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 ศูนย์
ศูนย์
มี
ศูนย์
นะครับ
สามตัวเหรอคะ
ใช่ มีแค่สามตัว
มีแค่นี้เลย
อืม
เออ แต่พี่ฟ้าว่า
ครับ
พระมันก็ต้องเก้า
ครับ ก็อยู่ในในทะเบียนอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ทะเบียนรถมันหนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์มันออกบ่อยนะ
ครับ
ค่ะ
เออ แต่พี่ฟ้าว่ามันจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าปะ
อ
อะไรนะครับ
ืม
เก้าหนึ่งเก้าไหม
เก้าหนึ่งเก้าเอาก็
เขาไม่รู้เรื่อง
พระก็เก้าทะเบียนรถก็หนึ่งเก้า
เป็นเก้าหนึ่งเก้า
ศูนย์ศูนย์แล้วก็จะเป็นเก้าศูนย์เก้าปะ
อ๋อ
เก้าศูนย์
ก็ให้พี่ฟ้า
เก้า
เก้า
ตีเอา
เออ
เก้าหนึ่งเก้า
ตามที่พี่ฟ้าตีอะให้พี่ฟ้าตีเลย
ใช่
ท่านผู้ชมลอง
พี่พี่
เออ
เตียวนะคะท่านผู้ชม
ฟ้าว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ
ใช่ไหม
เก้าศูนย์เก้า
ในงวดวันที่หนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้า
เก้า
เก้า
อ่า
อ่า แล้วก็เก้าศูนย์เก้าปะ
อันนี้คือถ้าให้พี่ฟ้าแปลเนาะ
อ่า
แล้วก็เก้าศูนย์เก้า
ใช่ อันนี้พี่ฟ้าตีเองเนาะ
ค่ะ
พระพี่ฟ้าก็ว่าเก้าไง
ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถก็คือหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ทะเบียนรถพี่ฟ้านะ
แต่ถ้า
มันจะมาหนึ่งเก้าหรือจะมาเก้าศูนย์
ค่ะ
อ๋อ
เออ
อันนี้ตัด
อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะอันนี้คือว่าแนวทางตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนมันจะมา
ค่ะ
ถ้าตัดเป็นสองตัวก็จะได้เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าเก้า
ส่วนพี่พี่ฟ้าชอบตัวไหนครับผมวันนี้ชอบตัวไหนมากที่สุด
ใช่ นี่เนี่ย อันนี้เลยเนี่ย
ตัวไหนครับเออว่าเป็นยังว่าเป็นยังตัวนี้ว่าเป็นยัง
เก้า
ว่าเป็นยัง
เก้าหนึ่งเก้า
อ่า
แล้วก็เก้าศูนย์เก้า
โอเค
นะหนึ่งเก้ากับหนึ่งหก
มี มีกันไว้หนึ่งหกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่หนึ่งหกเพราะเก้ากับหกมันตัวเดียวกันนะ
กันไว้นะคะหนึ่งเก้า
เออ
เผื่อมันกลับ
กับหนึ่งหก
หัว
ใช
นะคะ
ลง
่เผื่อมันกลับหัว
อ่ะ
โอเค พ
โอี่เค
ฟ้าชอบตัวไหนมากที่สุดครับจะวงกลมให้ FC ได้ตัดสินใจง่ายๆขึ้น
ชอบตัวไหนมากที่สุด
เก้าศูนย์เก้า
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 พี่พี่ฟ้าวงเลย
พี่ฟ้าวง
สามตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้วงกลมให้เนาะ
อ่า เลข
ชอบนะ อันนี้ชอบส่วนตัว
เป็นตัวเลขนะคะ
ครับ
ครับผม วงกลมเลย
เก้าศูนย์เก้าวงกลมแล้ว
เอออ้าวสองตัวด้วยครับผมชอบตัวไหน
เลขสองตัว
โอเคอ้าว
โอ้
หนึ่งหก
โชว์เลยครับ พี่ฟ้าโชว์เลย
หนึ่งเก้า
เก้า
โอเคเอาโชว์
เอ้ย
อ่าอ่าโชว์หน่อยครับ
เลยครับ เอาโชว์เลยครับ
โชว์ไว้ระดับอกนะครับผม
เอาลงนิดนึงเอาลงนิดนึงตั้งเฉยๆเลยครับพี่ฟ้าตั้งเฉยๆเลยโอเค
ระดับอกหน่อยครับ
จ้า
เก้าศูนย์เก้า
อ่าเรียบเลยนะครับ
ครับ อาจจะอยู่ไกลหน่อย
ชัดไหม
อ่า
ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์ทะเบียนรถเนาะ
จ้
ส่วนที่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าแล้วก็
ตีตีเป็นตัวเลขออกมาก็ได้เก้าหนึ่งเก้า
ครับ
หนึ่งหกนะคะ
เก้าศูนย์เก้า
ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งหก
เอาลงนิดนึงนะพี่ฟ้าโอเคนั่นแหละโอเค
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้า เก้าศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าเก้าเก้า
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ชัดเจน
เก้า
หกเด้อจ้ะ
ฉบะเชง
ศูนย์
เลขพี่ฟ้าเด้อค่ะ
เก้าหนึ่งเก้า
พี่ฟ้าคน
ตัวเลขของ
เก้าศูนย์
ฝันแม่นเด้
พี่ฟ้า
เก้า
อค่ะ
นะคะท่านผู้ชมก็ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าหนึ่งหก
เดี๋ยวขยายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ
วงกลม เก้าศูนย์เก้า
งวดวันที่หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับ
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง
พี่ฟ้าคนฝันแม่น
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งหกนะคะ
เก้าไม่พักไม่ผ่อนนะครับ
อืม
เก้ามาตลอด
เก้า
สาธุ สาธุรวยๆค่ะ
งวดนี้ก็มีเก้า
อ่า